ดูทุกคนโอ้โห แต่ขออนุญาตเปลี่ยนรถหน่อยนะครับผมปั๊ม Brembo ก๊อปนะครับผม เบาะไม้แบบเป็นหนังเลยเคยเห็นเปล่าทุกคนนี่ ทุ่งนาแดนนี้ไม่เอาไม่ร้องดีกว่าสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TonyStylist นะครับผมมาดูหน้าก่อนเอ๊ะ มาครับแต่วันนี้เราจะพาไปขี่รถเล่นกันนะแต่ขออนุญาตเปลี่ยนรถหน่อยนะครับผมนี่เราจะพาไปดูอะไรนะโอ้เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยครับผมวันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนรถหน่อยนะผมนี่โอ้โหเป็นไงให้ดูรอบๆก่อนนี่โหวันนี้ผมจะพาไปขี่นะคันนี้มันมีชื่อว่าเจ้าอีแบ้นะครับผมอีแบ้ของผมเอง อันนี้จะเป็น Suzuki RC ร้อยนะแต่ดูสภาพมันทุกคน <laughs> อันนี้ผมแต่งตั้งแต่สมัยเรียนเนาะ อันนี้รถผมได้จอดอยู่ที่บ้านตาเนาะอันนี้ผมอยู่ที่บ้านตาเนาะอันนี้เราอยู่ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะผมบ้านคลองคด อ่ะ คันนี้ผมขี่มาตั้งแต่สมัยมหนึ่งมสองวะ หรือว่าปหกที่แหละนะผมก็จำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วนะผมน่าจะกี่ปีแล้วอะตอนนี้ผมอายุยี่สิบเอ็ดนะครับผม ตอนนั้นผมมมสองมหนึ่งอายุเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมนับก่อนนะ ก็ถ้านับย้อนหลังไปเนี่ยผมลืมแล้วผมอายุเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าย้อนนับย้อนหลังไปจากตอนนี้ก็น่าจะประมาณ แปดเก้าปีได้มั้งครับผมนะประมาณนี้เนาะโอ้โหมันเก่ามากเลยนะผมดูแต่ว่าตอนนี้มันยังขี่ได้อยู่เนาะเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบๆก่อนนี่เป็นไงโหอันนี้เป็นคาบูแดดด้วยนะคาบูแดดเก๋ด้วยนะผม <laughs> คาบูแดดเก๋โอ้โหไงโชคโชว่าอันนี้โชคโชว่าของมีโอนะ ดุมหน้ามีโอจานมีโอปั๊ม Brembo ก๊อปนะครับผม เบรกเป็นระบบบลูทูธ ดูเบรกเบรกบลูทูธนะทุกคน นี่มีตะกร้ายักษ์โอ้โหจะเป็นสมัยคลาสสิกเมื่อก่อนนี่แม่งโคตรฮิตเลย โอ้โหเป็นไงนี่มีอันนี้มีแต่นะแต่ โอ้โหสุดจัดอะโอ้โหโครงทำสีเองสีไม่เท่ากันด้วย ไงอันนี้อันนี้อาร์มหลังเวฟนะผมนะเป็นดุมหลังเวฟนะ ผสมกันมั่วตัวหมดนะแต่งกันบารี่บาไลหมดนะผม เมื่อก่อนเคยมีบังลมนะไอ้เหี้ยพังพังหมดแล้ว นะผม เหี้ยมากับบังบอลนะ เนี่ยมากับบังบอลนะผมนี่โหย เนี่ยนี่โหยปั๊มลอยปั๊มลอยแหก กรอบไปเลยครับทุกคนโอ้โห นี่โหเป็นไง สุดยอดโหดูดูทำสีเองอะคนสีแตก ไงโหท่อเดิมนะผมนะเดี๋ยวลองให้ฟังเสียงเลยคันนี้ติดนะเนี่ย โอ้ย โอ้โห ว้าวเป็นไงทุกคน โค แรงอ่ะโคตรแรง แรงจัดโหยังไงไม่ไม่มีด้วยไม่รู้วิ่งเท่าไหร่เลย ไงโหเราให้ดูเบาะเลยให้ดูเบาะโอ้โหดูเบาะบายเบาะบายแบบเป็นหนังเลยเคยเห็นเบาะทุกคนนี่ยังไงโหเบาะบายหนังไม่รู้ <laughs> รู้สภาพ เออดูเบาะขั้นเทพมันอะนี่เบาะขั้นเทพ โหเบาะขั้นเทพยืดหยุ่นได้อะโห ทุกคนเดี๋ยวลองไปขี่กันดีกว่าโหดูดิมันจะเป็นยังไงนะอีแบ้ของเรานะผม ตายกว่า โอ้โหยังไง ทีเดียวติดแล้วทุกคนโห เราใส่ถุงมือด้วยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน <laughs> แหมรอบแม่งลงช้าด้วยเป็นไงโห รอบจัดนะรอบจัดนะรอบจัดรอบจัด หาทุกคน เราพาไปขี่เล่นด้วย โหโคตรแรงอ่ะ โอ้ RC ร้อย Suzuki สองจังหวะแล้วผมทุกคน แต่ผมคิดถึงความหลังเลยสมัยเด็กๆผมพูดตรงๆนะสมัยเด็กๆผมก็เหมือนเป็นเด็กแว้นเก่าเลยครับผม ฮะ เป็นแบบอย่างที่ไม่ค่อยดีนะผมไม่อยากให้ทำตามนะทุกคนตอนนี้เราพากันมาเป็นคลิปความบันเทิงสนุกๆนะครับผม โอ้ยลุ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 ย วันนี้เราจะพาทัวร์กันดีกว่าขับรถเล่น โดยใช้อีแบ้ของเรา โอ้ยลุยลุยลุย โอ้ยแม่เชื่อมันยังวิ่งได้นะครับทุกคนโห แต่เหมือนคลัตช์จะลื่นนะ เวลาบิดรอบสูงมันจะแบบมันจะเง้นไปเองนะครับผม โอ้โหโคตรมันอ่ะ ไปไปไป เหี้ย แม่งไปด้วยเสียงแล้วทุกคน Rc มีสี่เกียร์นะ มีสี่เกียร์นะผม โหโคตรแรงเลยแรงเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่าวิ่งเท่าไหร่ไม่รู้เลยมันไม่มีไมล์บอกอะ เบรกหน้าก็ไม่มีเลยเบรกบลูทูธนะทุกคน <laughs> อ่ะ อ๋อนี่แถวบ้านนอกเนอะมันจะเป็นอย่างนี้เราพาไปชมบรรยากาศด้วยอีแบ้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเจอเพื่อนพอดีว่ะเจอเพื่อนว่ะ ไปไปขี่เล่นกันดีกว่า ไหน
ไม่รู้ไปทางไหนล่ะ
จะไปร่อนไหน
ไปทางไหนล่ะ
ตรงไปอ่ะ จะพาพาร่อนหน่อยดิ <laughs> ฮะ ฮะ
จะเอาวิ่งเท่าไหร่
ไม่รู้ ลองวิ่งดู <laughs> โอ้ยนี่เรามากับสองจังหวะแล้วครับทุกคน โอ้โหนี่บรรยากาศแบบทุ่งนา โอ้โหนี่มีคัดด้วยนะคัดหลอกนะครับทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยติดทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ไฟหน้าก็ไม่มีทุกคน <laughs> ไฟหน้าก็ไม่ติด แฮนด์ก็เบี้ยวแล้วทุกคนโอ้โหดูดิเป็นไงแต่ยังขี่ได้อ่ะโอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ย ใจเย็นด้วยพี่น้อง ไงโหเราแบบเราต้องใส่ถุงมือนะเพื่อความปลอดภัยเลยนะ <laughs> นี่ก็ใส่หมวกอยู่นะเพราะว่าหมวกติดกล้องนะเรา save ตัวเองอยู่นะครับผมไม่ต้องห่วงนะทุก ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ save ตัวเองก่อนนะไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน ใช้ได้อยู่ ควันไม่ขโมงเลยทุกคนโหสองจังหวะแก๊งสองจังหวะนี้โหดูข้างหลังอะ <laughs> เรียกควันขโมงเลย โอตะลุปหอมเหลือเกิน ไอ้เหี้ยควันเต็มเลย ดูทุกคนโอ้โห ไอ้รถดับว่ะ ฮิปหายแล้ว ไอ้เหี้ยมันมีเสียงแหวนอ่ะแล้วมันน็อก มันน็อก เฮ้ยมันน็อกอ่ะ เฮ้ยจิตอยู่
ไปเกิดมาละ
ไปดิไปเคลื่อน
ทำมาดิ
ขี่แรงไม่ได้แล้ววะ
เออ
เฮียเครื่องน็อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปยังไม่ได้แนะนำตัวเลยชื่ออะไร
เอาชื่อแทนจ้ะ
เอ้ยรู้รู้จักกันมากี่ปีแล้ว
โอ้โหแต่ ตั้งแต่กี่ปีก็ไม่รู้
<laughs> เฮียตกใจครับนึกว่าแหวนหักแล้วทุกคน นึกว่าเครื่องน็อกแล้ว ให้เพื่อนนำดีกว่า ให้เพื่อนนำดีกว่า นี่เราก็อยู่กันที่ไหนวะเนี่ย เขาเรียกว่าแล้วเขื่อนสามงามท่าโบสถ์เหรอ
เออเก็บครับ
ออกไกลไม่ได้ว่ะเดี๋ยวน็อกเมื่อกี้มันตกใจเลยบิดแล้ววอดแล้วแม่งมันมีเสียงอะไรไม่รู้ดังแบบกาก
มันจะน็อกแล้ว น้ำแห้ง ลงมาเดินได้
วันนี้มาเจอเพื่อนไม่เจอกันนาน
ไม่เลิกถ่ายเหรอ
<laughs> ถ่ายไม่ได้อ่ะ
ถ่ายได้
<laughs>
แล้วแต่เจ๊จะลง เนี่ยที่ทำงาน
อันนี้อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
เกิดทับบก
เขื่อนท่าโบสถ์ เนี่ยมากับแก๊งสองจังหวะตัวแรง <laughs> วันนี้ไม่ได้เอาไอล็อกมาวิ่งแล้วไอล็อกเพื่อนๆเห็นเยอะแล้วแหละ เราเอาตัวแรงเรามาวิ่งบ้าง
น็อก
<laughs> น็อกเออน็อก
น็อก
เพื่อนบอกว่าตอนนี้น้ำแห้งนะครับผมนะน้ำน้อย ไป
แล้วก็พายไปเท่ๆเนี่ยเบาๆ
ไปดีกว่าครับทุกคนวันนี้ก็พอละบรรยากาศ วันนี้พามาดูแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ยแก๊งอีแบ้ <laughs> โคตรมันนะคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยมันคัดมันจะเลื่อนเงี้ย แต่ว่า <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งน็อกอีกรอบนึงครับ เราจะคิดอะไรดีออกนะครับทุกคน <coughs> เดี๋ยวเราให้เพื่อนไปก่อนดีกว่า <laughs> เราจะเลี้ยวซ้าย <laughs> เราจะเลี้ยวซ้ายแล้ว <laughs> เราจะวิ่งอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เราจะทำการวิ่งอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> โอ้ยทางลงรางแดงเลยไง ว้าวเอาอีแบ้ไปลุยทุ่ง ขี่เร็วไม่ค่อยได้ทุกคนอันตรายว่ะรถไม่ค่อยดี <laughs> ค่อยๆขี่ไปดีกว่า โอ้โหดินแดงเลยผมโหล้มมานี่แบบเจ็บหน้าดูอ่ะหินทั้งนั้น หวาน <laughs> ยางรั่วหรือเปล่าทำไมยางมันใสๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเลนก่อนเปลี่ยนเลนก่อน พอแล้ว ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปน็อกกลางทางกลับบ้านดีกว่า ครับผมแล้วก็มีเพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้ เราจะทำการปิดคลิปแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรให้ดูแล้วเราพอดีกว่า ขี่มากๆเดี๋ยวมันจะชิบหายกลางทาง <laughs> เนาะก็อย่าลืมว่าผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมเป็นกำลังใจผมการคลิปต่อไปด้วยนะผมพูดเร็วไปหน่อยเนาะไปอันนี้เราอยู่บ้านถึงบ้านแล้ว อืม เฮ้ย AirDrop ผมอยู่นี่นะ <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย